แต่ว่านี่ถึงอีหลีป่ะนี่ เดี๋ยวเบิ่ง บ่ได้รอตัวบ่ได้รอเล่น
สวัสดีจ้า
ครับ
มาแล้วครับแต่ว่า
เลขท้ายสามตัวนี่เด้
ตามมาให้
ตอนนี้ได้สองใบ
สายพุ่นครับ
สามใบเขาแอบ
พี่น้องพ่อวี่ดวงกำลังมา
โอ้
ถ้าเขาสามใบกัน
สวัสดีครับ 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 มาแล้วครับแม่ติ๋ม น้องฮักแพงมาแล้วครับ แม่ติ๋มสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เขาไปปลาเป้ามาให้
ถูกหวยบ่แม่ติ๋ม พ่อได้หมานเขาบ่
ไปปลาเป้า
อันแม่ก็
แม่ทุกปลาเป้า
จ้ะ
บ่
แม่เล่นกับบ่ถือ
เอ้าตัวจริงวะเนี่ย
พ่อกับเพื่อนหรอพ่อสื่อมาก เจอแล้ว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 ขอบคุณแม่โด
อีลาได้ยังน้อยอีลาฮักแพง
ขอบคุณน้องแม็กด้วย
ขอบคุณพ่อตุ้ยน้ำค่ะ
จะตามหากันเลย
พ่อเป็นยังนะพ่ออะไร
ไม่อย่าง
เอ๊ะ
เอ๊ะ บัวบัว บัวบัว เนี่ยลาบทางที่ที่ลาบบัว
เดี๋ยวเดี๋ยวดิซื้ออันนี้มันบอกว่าพ่อโก้ค่ะพ่อโก้ พ่อโก้ค่ะ
ร้านแนบเก็บนั่นละ สวัสดีค่ะ
ใส่สูตร
เอาบอกเอาหนูลืมแล้วแม่บ้านแม่บ้าน
ผมครับผมเอา เจอแล้วนะเราไม่มีอะไรกันแล้วนะ ใจ เพราะผมรับประกัน
ไปเบิ่งคลิปนี้ค่ะ
หยุด สวัสดีจ้า ร้อนเนี่ยเนี่ยมาหาเนี่ยมาหานี่ฮอตฮอนเลยร้อนเนี่ย ถูกไว้บ่เนี่ย
ไม่มีที่นอนเนาะเมื่อวานนี้กับวันนี้สองวันละโอ้
โอ้ยอยู่ตรงนี้เราบ่คือบ้านนอกเนาะคือบ่ไปเช่าไอ้นั่นนอน
ไปเช่าแล้วไม่มีตังค่าตัวสามร้อยเองก็เหลือ
โอ้
ห้าร้อยนู่น
คือทำคือบุญ
หนึ่งหกไปแล้วพี่
สวัสดีครับหลอด
เลขห้าชุดอันห้าใบแหม่ผมเอาหกร้อยพี่ สิบสิบ
แม่ซื้อก็ได้หลาย
โอ้ย
ถูกบ่ล่ะ เงียบกิ๊บ
ว่าซื้อ
เออ
ห้าใบแหม่
บ่ได้หมานเลย
เออ ยืนเบิ่งอยู่ สิบหกไงพี่
เออ
หนึ่งหก
คือเหลือห้าชุดสุดท้าย
ห้าชุดสุดท้าย บ่สนใจแหม่
สวัสดีครับ
บัวคักไหล
นี่แหละ โชคโชคเขาเรียกว่า โชคให้ถึงที่แล้วเขายึดยัดมือให้แล้ว
เขาซื้อให้แล้วเจ้าของมันน่ะน่ะ
เออ
หนึ่งหกไงพี่
เออ
เขาก็ย่างหนีเลยโอ้สัตตา สวง
งวดหน้าไหม
บุญไรบุญไรเนี่ย สวัสดีจ้า
อาทิตย์นี่
เอาคลิปนี้อีกแล้ว ห่วย
ก็ไปฟัง
คือบุมีคอนเทนต์เลย คือบุมีคอนเทนต์
อะไร พี่เม่เป็นไม่แม่แม่ตัดตาก็ได้ได้ไหม
เอาหัวขวนฝาโก้แม่ผู้สารนัดไว้ครับ พออย่างดีว่าเดี๋ยวเขาจะทายเจ้าเขาไปด้วยว่าสัน ไปไปไปเขาอยาก
พี่วันนี้
สวัสดีค่ะ
กดทายเขามา ตั้งกล้องอย่างดีแต่บอกกดทาย
ผู้ใดพอ
เออเขาว่าสมลำนาเนี่ยเขาบอก เจ้าพลาดช็อตเด็ดเจ้าเลยว่าสัน
เมื่อใด
พอคนมาหาว่านี่คุณกอดกันนะเจ้าไม่ได้กอดกันเทียมเทียมเราจะสร้างให้เขากอดเทียมเทียมเขากอดกันดีๆเจ้าว่าท่าน
เยี่ยม ที่ขี่หลัง
เออ
แม่ไปย่างหาเต็นท์
พลาดเลยพี่น้องเลย
ข้ามย่างหาเต็นท์ เดี๋ยวมานะ ไปเดินหาเต็นท์ก่อน
พี่หอมได้ชุดอะไรอ่ะ พี่หอมไปไหนมา เห็นนะในสตอรี่นะ
นี่ยังคือซื้อหอมแสดงว่าหอม
แม่แม่มนี่อ้วนขึ้นบ่นี่
โอ้ยหนูก็กิน
แม่นบ่
เอาเจ้าบ่
บ่บ่ได้เห็นตั้งแต่หลังสงกรานต์มาเนี่ย
เจ้าเจ้าเห็นรูปสมัยเราลงเห็นว่าข่อยจนจะล่ำบ่ได้มันแม่นเรา
สองปีขึ้นหลังหนึ่งโอ้ยอยากย้อนกลับไปไหมวะ
เพิ่นเอาหัวตั้งแต่เป็นควายแล้วลง จนบ่ว่าเป็นแม่แม่มันแม่นอยู่บ่เบิ่งแล้วเบิ่งอีกแม่นเรา บ่คือบ่คือกับตอน
ตะกี้ปั่นจักรยานค่ะมันเลยได้ออกกำลังกายเนี่ย
อืม
มือนี้มันไม่ได้ปั่นแล้ว จะกินแล้วก็นอน สวัสดีจ้า
คนสิรวยไปไหน คนสิรวยไปไหนคนมันจังซี่เนาะ
แม่นเลยครับเขาเรียกว่า
มัน
มีอันจะกินบ่
อัดได้นี่
มันตันเริ่มยิน
มันก็คล่องโตไหม
เบาหวานก็ถามหา
นอนความดัน
สารพัดเด้
อันนั้นแหละไปมาแล้วนะ ฮะ
ไปนั่งตากพัดลมแล้ว
บอก
โอ้วันนี้มีลมนะ มาครับ ตกลมลมตกเย็น ลมก็เย็นเย็นเริ่มพัดมาแล้วครับ เดี๋ยวจักหน่อยความมันก็เริ่มสิบรรเลงแล้วครับ รออีกสักแป๊บครับ
เป็นฉันลำบากคนเฒ่า
รออีกสักแป๊บนะครับ เข้ามารอ ครับ เวทีกำลังเริ่ม ครับ หน้าเวทีกำลังเตรียมงานความมันครับ รออีกจักหน่อยครับ ทีมงานบ่หลับบ่นอน ครับ ไลฟ์นี้จบเพียงเท่านี้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบ่าวทูลสาวจอยแหน่ หรือผู้ใดที่สนับสนุนบ่าวทูลก็ได้ทางช่องซุปเปอร์แท่งนะครับผม อีกหนึ่งช่องทางขอบคุณครับ